วันนี้พี่คิมไม่มา
ใครเอ่ยครับเนี่ย
ฮะ
ไลฟ์เหรอครับ
ใช่
ไลฟ์ที่ไหนครับเนี่ย
โอ้
อันนี้ไลฟ์ปะ
ใช่ใช่แล้ว
นี่ของใครครับ สวัสดีครับนี่ไลฟ์เฟซบุ๊กพี่ต้นนะครับผมก็ เป็นทำหน้าที่แทนนะฮะวันนี้
ทำหน้าที่แทนคิมเบอร์รี่
เราตอนนี้อยู่บนภูเขา สูงมากนะครับผมก็ หนาวจัดนะครับใช้คำว่าหนาวมากนะครับแต่ว่าสนุกมากๆครับผม เอาก็ได้เท่าไหร่ครับ
ใบละพันสองร้อยเยนครับที่นี่
อ๋อ เอาเอาพี่พี่อาครับ
อ่าได้งั้นเดี๋ยวผมจัดการให้ไปก่อนอิจิไมคุดาไซ
เดี๋ยวผมคืนให้ครับ
ไม่เป็นไร
ทุกคนได้ยินหมดเลยเมื่อกี้
จริง
เอาละครับทุกคนมี วันนี้มีคนมาดูสามท่านนะครับผม สวัสดีทุกๆคนนะครับที่นั่นเออยังเช้าอยู่ขอโทษทีที่ ทุกทุกคนเวลานี้นะครับ ที่นั่นเวลาตอนนี้ประมาณสิบไปเก้าโมงครึ่งนะครับ
เก้าโมงครึ่ง
ดูแลตัวเองกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมว่างๆเดี๋ยวผมจะ Facebook Live เหมือนกันขอบคุณนะครับทุกคน